สวัสดีค่ะวันนี้ป้าแหม่มก็จะทำอาหารง่ายๆอีกแล้ว อันนี้เป็นไข่ เนี่ยทุกครั้งที่ คือไม่คิดไงไม่คิดว่าจะถ่ายวิดีโอพอนึกขึ้นได้ก็ ถ่ายซะหน่อยเนาะ เพื่อจะได้ตุ้งได้ตังค์กับเขามั่งอันนี้ไข่4ใบ แล้วก็ อันนี้ก็เรียกอะไรไม่รู้ลืมไปละ ลืมจริงแหละ <laughs> ที่เขาใช้ในใส่ในสลัดนะคะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยชื่ออะไรนะภาษาอังกฤษก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะแล้วก็ไก่อันนี้สุดท้ายละ กินไปแล้ว3ครั้งแล้วเนาะ ใส่ แซนด์วิชไก่ไป1ครั้งแล้วก็ เป็นซุปอีก2ครั้งใช่ไหมคะวันนี้ก็จะซุปอีก แต่วันนี้ความที่มันเยอะ double ก็เลยต้อง2ถ้วยเลยค่ะ เดี๋ยวทำ2อย่างเลยนะคะ เป็นของคนของประชาชน เราบอกว่าเราเหนื่อยเราอยากจะพักสักหน่อยเขาก็บอกว่าเราว่าง เธอว่างแล้วนี่ คนป่วยไปอยู่บ้านพักไม่ได้คิดว่าเราก็ต้องทำงานบ้านอะไรบ้างเนาะไม่ได้ทำเลยเนี่ย 2-3 อาทิตย์แล้วแทบจะไม่ได้แตะเลย งานสวนงานอะไรก็โอ้ไก่เยอะนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอาไก่รวนทีนึงก่อน ไม่กล้าทำพร้อมกันไม่กล้าเจียวไข่พร้อมกันเพราะว่า ส่วนมากทำอะไรแล้วก็มักจะไหม้ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมารับ 11:30 เราต้องทำนี่เสร็จแล้วก็กินไปมื้อหนึ่งก่อน อีกมื้อหนึ่งก็ใส่ถ้วยไป สะดวกตรงไหนก็กินมันตรงนั้น อุ้ยชีวิต ลำบากตั้งแต่เด็กยันแก่ เอ้ยไหน นี่ทำซุปทำซุป ความสุขเล็กๆ ต้องหาให้ได้เนาะ นี่ เราก็สับมันให้มันเล็กๆหน่อยมันป่นๆเอ้ยเขาเรียกอะไรชิ้นเล็กๆเลยอะ แล้วก็ ใส่ซุปเข้าไป อร่อยอร่อยกินมา2วัน กินมา2วันหูอร่อยมากเลยชอบ นะคะนี่เดี๋ยวใส่ถ้วยนี้ไป กระป๋องนึงนี่ก็ พอดีค่ะได้คุณค่าทางโภชนาการ เดี๋ยวตอนจะเจียวไข่ค่อยย้ายกระทะมาตรงนี้ เฮ้ย <laughs> ย้ายกระทะ <laughs> ย้ายกล้องค่ะ <laughs> โอ้ย รีบมากเพี้ยนหมดแล้ว <laughs> แล้วดูความที่ขี้เกียจไปเอาที่อีกตู้หนึ่งมาเลย <laughs> สองอย่างผสมกันเลยค่ะเนี่ย อันนี้เป็น ไก่กับ ข้าวโพด ส่วนอันนี้เป็นพีกับแฮม <laughs> ผสมกัน ไม่เป็นไร เรากินเอง มันก็จะมีเนื้อไก่อยู่บ้างแล้วนะ นิดนึง ตอนแรกกะจะเอาผักใส่ไปด้วยก็โอ้มันจะล้นทะลักเกินไป เราจะทำแค่ประมาณ2มื้อค่ะ2ถ้วยก็คือ2มื้อไก่ก็เยอะ ไก่ก็เป็น2มื้อ เดี๋ยวก็กินอย่างเร็วเลย เตรียมของไปด้วย เขาจะยกไอ้เป็นฟูกเล็กๆอ่ะสำหรับนั่งห้องรับแขกเล็กๆ มันเป็นตู้เก็บของใช่ไหม แล้วเขาก็เอาฝาปิดนะ มีฝาปิดแล้วเขาก็ทำแบบที่นั่งอะทับไว้ข้างบน อันนี้เขาบอกว่ามันบางไปเขาจะใส่หนาหน่อยแล้วก็เอาผ้าหุ้ม ก็เราบอกว่าวัดมาว่ามันสูงเท่าไหร่กว้างยาว เขาเลยยกมาเลย แล้วก็จะรับไปซื้อซิปซื้อผ้า เราก็ที่จริงวันนี้กะว่าจะนอนโหเหนื่อยเหนื่อยมาติดติดกันหลายวันแล้ว เหนื่อยทั้งสมองเหนื่อยทั้งร่างกาย แทบจะรับไม่ไหว กลับมาถึงบ้านนี่ พิมพ์โต้ตอบกับใครก็พิมพ์ไป2ตัวหลับ นี่ค่ะ ยกมาให้ดูตรงนี้เลย นี่ น่ากินไหม แค่นี้ค่ะ เพราะว่าไก่มันเป็นไก่ย่างเนาะมันสุกอยู่แล้ว ไก่มันเป็นไก่ย่าง แล้วก็ กระป๋องนี้ก็ดีดีเลยใส่ไปร้อนหลายชั่วโมง คือเมื่อวานนี้เอาไปสองมื้อ มื้อหนึ่งเป็น จำไม่ได้ละรู้ว่ามื้อหนึ่งซุปอ๋อมื้อหนึ่งเป็นถั่ว ถั่วที่ตอนเช้าทำให้ดูค่ะ ถั่วห้าง แล้วก็ กินอันนั้นเป็นกลางวันเสร็จแล้วก็อันนี้ว่าจะเดินไปชายหาดรู้สึกว่าไม่น่าจะเดิน คือเดินไปหาดได้ แต่ว่าเดินกลับบ้านคงจะไม่ถึงแน่เหนื่อยมาก ก็เลย เอากลับมากินบ้าน เปิดมาก็ยัง อุ่นไปทางค่อนข้างร้อน นี่ค่ะเดือดปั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 ด ใส่เลยจะได้ไม่ต้องกังวลแล้วก็เดี๋ยว นี่ค่ะเห็นไหมเนื้อไก่ทั้งนั้นเลย ก็กะกะเอาเนาะครึ่งหนึ่ง พอเราทำมา 2-3 ครั้งแล้วเรารู้แล้วว่า ถ้วยหนึ่งมันจะได้ประมาณแค่ไหน เรียบร้อย มื้อกลางเวนของเดียน มื้อเย็น เอาละค่ะ ตอนนี้จะย้ายกล้องแล้ว จะไปทอดไข่ ยังไม่รู้นะจะออกมาเป็นยังไง ลืมกดค่ะ ปิดตอนที่ย้ายโทรศัพท์มาทางนี้แล้วก็ลืมกดเลย นี่ค่ะ สุขภาพล้วนๆ โอเคนะคะเนี่ย ได้อยู่นะ แต่ว่าไม่รู้กลับได้แบบ ลองดูซิ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห สวยเลยนี่ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะกินตอนกลางวันนี้ แล้วก็ซุปกินตอนเย็น นี่ใส่ผิด ขยันล้างจริงๆเนาะ น่ากินมากเลยค่ะ เสียดายนะ ไม่มีเวลาจะตำน้ำพริกกินมันอย่างเงี้ย กินมันอย่างนี้เลย โอ้ยน่ากิน น่ากิน น่ากิน นี่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ป้าแหม่มก็ต้องรีบกินแล้วค่ะ เหลือเวลาอีก 20 นาที <laughs> ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ